มันสิได้ลูก
นั่น
เว้าอันใด
ยังบ่ได้ลูกบ่เดี๋ยวนี้
เอามันเว้านะจักญาติบ่ได้แล้วมันเว้า
เออแบบ
อยู่จักแล้วข่อยว่า
อืม
อันนี้ก็เว่าจะตูพายว่าคันเอากันสิได้ลูกอยู่บ่ล่ะวะ
นักเทื่อ
นั่น
แน่
ตัวว่าอันอยู่นำเจ้าเด้อว่าคันเจ้ากะสิมีหันเฮาบ่ปัญหาตัว
เออ
ทางผู้ชายบ่มีปัญหาว่าได้
เนี่ย
ยันแต่เจ้าเพิ่นว่าได้ เฮาแฮงบ่ยากแล้วเพิ่นว่าได้ทางผู้หญิงฮะ เฮาแฮงได้ง่ายแล้วเพิ่นว่าได้
อืม โอ้
คือท่านบ่ต้องถามเพิ่น
เอาไปเอามาแล้วมันว่ามันสิเจ้าสิเฮ็ดจักเทื่อเนาะจังสิได้มันว่า
อ้าว
เอาแหละเดี๋ยวว่าจักแล้วลางเทื่อเว้าบ่ได้ลางคนถือประชบค่อยเห็นบ้านค่อยดอกไปเฮ็ดเทื่อเดียวได้ลูกซ้ำว่า น้าบ่าวค่อยเป็นทหารอยู่เวียง มายามมันมายามเมีย มาแล้วก็นอนนำเมียคืนนึง
อืม
เมื่อเลยบัดนี้เมื่อได้เดือนหนึ่งสองเดือนเมียโทรขึ้นไปว่า คอยอยู่ลูกแล้วว่าซั่น อยู่จนบ่เชื่อฮอดเมียอันนี้ก็คือกันแล้วบ่
อืม
เอาเจ้าเมื่อนอนนั่นคืนเดียวนี่ก็ มีลูกแล้วก็ยังบ่ฮู้ได้บ่
อืม
โอ้ยคอยรถ มันสิไว้ปานนั้นใช่บ่ คอยย้านว่าเฮ็ดเป็นเดือนเป็นหยังเพิ่นเว้าอันใด เฮ็ดเป็นเดือนเป็นหยังเพิ่นจังสิได้ลูก
อืม
เรื่องลูกนี่บ่มีปัญหาเด้อว่าเฮ็ดเทื่อเดียวก็ได้ หลังเทื่อกะ อยู่นำกันหลังคนก็ปีสองปีก็บ่มีลูก
ใช่
ก็มี
อืม
ข่อยรู้จักฮอดอัน
บ่
เรื่องมันยิงนี่
เจ้าอยู่ไส
ข่อยเฮ็ดให้ได้ลูกกันเฮ็ดทีเดียวก็ได้ลูกก็ได้ว่ะ
โอ้
คอยจนฮอดคอยอยู่จาน
เอ้าเจ้าเฮ็ดอะไรเจ้าว่าเจ้าเฮ็ดนั่นกับข่อยว่าจักเนาะว่ะ
อืม
รู้จักแล้ว
คอยจนจะกลับแล้ว
อันเรื่องอันบ่จักให้มันได้นี่ก็ 3-4 ปีก็บ่ได้
มาไวๆแน่ตู้รออยู่นี่
ที่นะ
ปิดไวๆแน่รถหัน
ไผอะนะ
ชาวสั้น
อัน บ่เจิดเด้
บ่เจิดบ่ได้มาเราไปเฮ็ดเวียก บ่เจิดยากเวียก
แล้วข่อยจังมาเบิ่งแล้ว เช้านี่บ่ถึงร้อยดอก
บ่มีแต่มาแต่
บัดนี้มื้อนั้นนั่น
บ่าว
ข่อยละปวดท้าย
อาจารย์นั่น
ไข้เบาดอก ก็ ย่างไปก็สิปันเฮือนเวลาข่อยเนี่ย มาทางนี้ไปเลย
เอาเลย
จักไปไส
เว้นเลยดิ เออ
บัดคนบัดบ่ไปบัดบ่มีโทรศัพท์บัดนี้
อืม แต่สิ
เอาแล้วเฮ็ดได้ว่านี่ก็ดีข่อยก็บ่จักแนวว่าแล้ว
<laughs>
บัดนี้เฮือนนั่น
เออ
อันอยู่ในอันใกล้ๆหันบนหมู่ข่อยนั่ง เจ้าหาไปหยังเราอ่ะ หาชาวอันนั่นแหละ
อืม
ชาวจันดีน่ะ เอาเล่าเมื่อเฮือนเราพุ่นใดว่าซั่น มื้อนี้ข่อยสิเว้าสู่ฟังว่า
อืม
ຂ້ອຍໄປບັດນີ້ ລາວນັ່ງປ້ອນລູກລາວຢູ່ ອັນຄົນນັ້ນວ່າ 60 ນີ້ໄດ ໂອ້ ເອົາຊິແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍກໍຟັງມັນເວົ້ານີ້ກໍຮູ້ຈັກແລ້ວນະອັນນັ້ນ
อืม
ບັດອີນາຍນັ້ນກໍແຮງເວົ້າຕື່ມ
ทุกคนทุกคน
ຄົນວ່າ 60 ນີ້ໄດ
เออ
ຄັນມັນມັກໃຜມັນໄປນຳໂລດ
เออ
ບໍ່ຊິວ່າໃນບ້ານນີ້ເດ້ ເອົາໃນບ້ານນີ້ກໍມັກອັນນັ້ນແລ້ວວ່າຊັ້ນ ມັກຜູ້ມັນໄປຢູ່ນຳຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເຄີຍບໍ່ຊັ້ນ ຫ້ອງອັນຕູ້ພະຕູ້ພາຍນັ້ນ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະວ່າຊັ້ນ ເອົ້າ ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຈັ່ງຮູ້ຈັກຕົວເອງ ຂ້ອຍບັດລາວຍ່ຽວ ຂ້ອຍຫຼຽວເບິ່ງ ຊ່ຳນີ້ກ້ອຍຂ້ອຍແລ້ວ ນ້ອຍອີ່ຫຼີ
อ้า
ບໍ່ແມ່ນດອກຂ້ອຍວ່າ ຄັນລາວບໍ່ເຮັດເຈົ້ານັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນຄັກດອກວ່າ ບໍ່ນະ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ ລາວຢາກເຮັດຢູ່ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ເຮັດວ່າ
อืม
ເວົ້າອັນໃດ
ทางว่าแท้
ອັນເວົ້ານະ ຄັນຜູ້ມັນເຖິງຮ້ອຍມັນຊິເວົ້າບໍ່ຊັ້ນ
แม่นแล้วเนาะ
ເວົ້າ ແນວນັ້ນນະ ມັນບໍ່ເວົ້າແລ້ວເນາະ
อืม
ອັນນີ້ລາວເວົ້າໄປທົ່ວທີບ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍວ່າສົງສານຄົນທີ່ສັງ
เขาเว้ายั่วพอตู้บ่จัก
ຮະ
ผู้สาวเว้ายั่วเจ้าบ่จัก
ຈັກເວົ້າຫຍັງແລ້ວ
เรื่องอีหลี
ຫາກເວົ້າພື້ນມັนເວົ້າ
อืม
จักโมง
13โมง
ຂ້ອຍກໍຫຼິ້ນມາຫຼາຍຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຊິຫຼິ້ນແຕ່ມັນນີ້
3 โมง
ຮ້ອຍ ຄົນພັນຄົນແລ້ວກໍ ເບິ່ນວ່າ
13 สบาย แล้วแต่ขวัญคันพวกมึงกันจังเว้ยนะ อืม
ເປັນຈັ່ງຊັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນນັ້ນດອກ ກັນກັບອັນນີ້ແຫຼະ ຕູ້ພາຍໄປຈາກມານຳ ເວົ້າຊື່ໆ ມັນບໍ່ມາ ມັນລໍ້ກິນເຈົ້ານັ້ນ
โอ
ຫັ້ ນ ຖອຍມັນพูนเว้าน่ะ
้
บอกนั่นที่นั่นไปจังอีก
อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ
อยากนั่นอยากนี่เว้าโลด
มาหาข่อยแน่ติว่า
เห็นบ่อันมันเว้าว่ามันอยากกินอันกุ้งน่ะ หอบไปแล้วผู้บ่าวเพิ่น ข้อยรู้จักแล้ววันนี้โอ้โกย หืม ก็บ่ไปข้อยนี่
เด็กเนาะมัน โอ้ บัดสิเว้าบัดสิเป็นเนาะตัวเนาะบัดสิเว้าพุ่นน่ะ
คนเถิดจบเจืออยู่ก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดธรรมดา
เนาะอืม
จักเพิ่นเว้าหลายปานใดก็เพิ่นนั่นน่ะขะดองเพิ่นน่ะ
กระดอง
ชาวล้านใช่บ่
สาวจันดีนะบ่
เพิ่นว่าน่ะมาขอโลดเพิ่นว่าชาวคือว่าชาวล้านนี่แหละ
อืม
20 ล้าน
ชาวล้าน เพิ่นขะดองชาวล้าน แต่ 10 ล้านเขายังบ่เอา
มีงัวมีคำกันบ่
อันเช้านี่ไหนเว้าซื่อๆนี่
บ่เหมาะบ่ตุ
มันบ่เหมาะข้อย คันมันเหมาะใจข่อยนั่นเห็นบ่เมียข่อยอันผู้ข่อยเอามานั่น140 ล้านข่อยก็เอาคำบาทหนึ่ง
อืม
เรื่องถือใจเนาะตู้เนาะ
มึงเด้ออยู่ในเฮือนเขานี่ มือตะบิดมือก้อยคอนั่นกะ ขาแบ้ตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่ง มือนั่นน่ะมือชอกมาอีกขางูตัวหนึ่ง กับหมูตัวหนึ่งหัวกะ มันแรงมาแล้ว ไม่อัน ยืนนี่จักหน่อย ชำนี่แหละรัก มาพังใจหัวกันไดลาทางลงกันได ขุดขุมเลยมาแล้วก็เอาเชือกงัวน่ะมาผูกใช้ อันนั้นนั้นกลางคืนนั่น มื้อเช้าแล้วก็ เขาก็ลงไปแล้วบัดนี้เขาสิขาดกินดอกนั่น
อืม
และคล้องหน่วยหนึ่งพังหาดแน่ กะบังอัน ไม้ไผ่บ้านนี่ ตัดออกแล้วก็ ชามอันนั้นน่ะกระบังอันนั้นน่ะ
อืม
บัดนี้แล้วก็คล้องกันอันหนึ่งบัดนี้พังหาดชาม
อืม
อันเลาะหัวหอบหัวอันใด คล้องกะตีมุยมุยอัน พอเท่านั่นก็ จักเว้าหยังแล้วคงเราเทิงเนาะ พวกตัวโอ้ยนี่ ข่อยบ่ได้ถือ อันนั้นข่อยบ่ได้ถ่ายเอาเช่าน้ำมือนั่นน่ะ แล้วก็ปาดแล้วบัดนี้ควรอาหารแล้วควรหัวกระไดอันใด ควรแล้วก็ หนังนั่นก็บริการได้
อืม
หนังงัวนั่น
เออ
ปาดในอยู่ในขาก็อยู่ในขาแล้วหนังมันน่ะ ปาดเพียงใดก็เอาออกโลดบ่ได้เผาได้หยังได
อืม
อืม
แล้วก็ใช้กระด้งกาโตกแล้วก็ป้อนขึ้นเฮือนแล้วบัดนี้ก็เอาขึ้นเทิงห้องพุ่นเบิดงัวตัวนั้นน่ะ
เออ
เอาขึ้นแล้วก็เขาก็จักเขาเอาหยังแล้วก็ปอแปะพอเฒ่าในห้องคอยขึ้นไปมาพี่ว่ะ
ที่บ้านเพิ่นเด้อพ่อตุ
มาเบิ่งอันนี้ว่ะ คอยก็ขึ้นไปเบิ่งบัดนี้ ขุดแล้วว่ะ ชำนี้แหละชำจอกว่ะดำ อันในเฮือนเขาขุดเขาห้องว่าขุดควาย บัดนี้ก็ แล้วทั่วแล้วก็เอาขึ้นพุ่นแล้วขึ้นห้องขึ้นห้างห้านขึ้นหิ้งเขาพุ่นแล้ว
อืม
เขาว่าอย่างแล้ว มันมาแรงอีกบัดนี้แล้วเอามาแต่นาอีกบัดนี้เอามาแต่นาน่ะชำมะพร้าวอันนั้นก็ว่าขุดคือกัน บัดนี้ละ แล้วแหละ มากินพี่ กินดอกน่ะกินเฮือนข่อยพี่อีกได้
อืม
งัวตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่งอีกบัดนี้มาฆ่านี่งัวมาฆ่าได้กระตัวนี่ข่อยนี่
อืม
ฆ่าแล้วก็กินชิ้นกินไข่เลยเขาก็เมื่อบัดนี้จุ่มมันพอเฒ่านั่น เมื่อได้ชี้มือ ห้องก็ไปอีกบัดนี้ไปพุ่นน่ะ
อืม
ไปกับฆ่าแบ้ตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่งแล้วบัดนี้ยัง3 ปีแล้วยังควายตัวหนึ่งอีกแล้วบัดนี้3 ปีแล้วกินควายบัดนี้
อืม
ควายน้อยๆใหญ่ก็ตามคะแนนเป็นตัวควาย ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດ 3 ປີ ຊະເມຍຂ້ອຍເມືອກ່ອນເລີຍແລ້ວ.
ແມ່ນເມຍບໍ່ເມືອນີ້ ກິນຄວາຍຕົວໜຶ່ງເນາະ.
ຍັງຄວາຍຕົວໜຶ່ງ ຫາກຂ້ອຍຊິເສຍຢູ່ໃດ ຄັນເມຍບໍ່ເມືອນະ.
ບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນບໍ່ ລົດຊຶ້ງຊັນໆ ບໍ່ນີ້?
ໜ້າຈະແມ່ນ ມັນສຽງລົດ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນຢູ່.
ຮະ?
ໜ້າຈະແມ່ນຢູ່ວ່າ.
ແມ່ນແລ້ວກໍເຂົ້າມານີ້.
ອັນນີ້ແມ່ນອັນນີ້.
ແມ່ນອີ່
ນີ້ກ້ອງໃສ່ຜູ້ສາວກໍ
ຄືໄວແທ້
ແວັບເນາະ ຜູ້ສາວ ເບິ່ງຈະຕ້ອງລົດບັດນີ້.
ແມ່ໄດ໋ ໂຊເຟີຮ້ອຍ
ຜູ້ສາວເກືອບຕົກລົດ.
ເຮັດໃຫ້ລົດລົ້ມດີກວ່ານົກເອີຍ.
ເນາະ.
ໃຫ້ເຈົ້າສັ່ນລົງນີ້ຂາຫັກແລ້ວບໍ່ໄດ້ເມືອແນ່.
ຜູ້ສາວມາທຸກຄົນ.
ຄັນຂາເຈົ້າສັ່ນຫັກນີ້ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ຄ່າເປີເຊັນເຈົ້າ ຜູ້ເຮັດລົດລົ້ມນະ.
ຊິມາລາບຊີ້ນສູ່ພໍ່ຕູ້ກ້ອນກິນ.
ສະບາຍດີເດີ ເດີ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ມີໃຜເຮັດເດີ ເຂົາວ່າເຊົ້ານີ້ລາວກໍວ່າຢາກເຮັດຢູ່ຫາກ ຢ້ານຜິດສີມືເຈົ້າ ລາວວ່າ ຈັກໜ້ອຍມັນຊິບໍ່ແຊບ.
ຢ້ານຜິດສູດຫັ້ນນະ.
ຜິດສູດ. ໄປແມ່ ຂຶ້ນໄປເອົາແມ່ຢູ່ໃນກະຕ່າຫັ້ນ ຂ້ອຍແຂວນແມ່ນຫັ້ນໄປ ຫຼືວ່າຂ້ອຍຊິຂຶ້ນໄປເອົາກ່ອນເດີ.
ໂອ້
ເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າຊັ້ນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາປະຕູຂຶ້ນເອົາ.
ອັນທີ່ລົງມາເຈົ້າຊັ້ນກ່ອນ.
ໄປວ່າ ໄປອັນ